สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail รุ่นนี้ค่ะ คอจะเป็นคอวีปกนะคะ มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอก ส่วนแขนความยาวประมาณนี้ค่ะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะมีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่จะเป็นสีชมพูแขนศอกค่ะ แล้วก็จะมีสีชมพูแขนสั้นนะคะ สีฟ้าแขนสั้นค่ะ สีฟ้าแขนศอกค่ะ สีเหลืองแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีเหลืองแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ